สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับโฟ KR Smart Car ครับ วันนี้นะครับผมก็มีเป็น D-Max All New นะ เป็น 1.9 แล้วเรียบร้อยนะครับ 4 ประตูตัวเตี้ยครับ ปี 2018 ซึ่งเราได้สั่งมาเติมสต็อกนะครับ เพราะว่าล็อตที่มันผ่านมานะก็คือมีทยอยออกไปเรื่อยๆนะครับ ก็เลยสั่งเพิ่มเข้ามาให้นะครับ คันนี้กับราคาครับผม 379,000 บาทเท่านั้นนะครับ 379,000 บาทนะ ได้รถปี 18 ได้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 แล้วเรียบร้อยด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับ อันนี้คือจะมาในรูปแบบของ รถที่ว่าคุ้มทุนนะครับ คุ้มทุนมาก ๆ เลย ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่นะ7,000ใช่ไหมประมาณ7,000 6,000กว่าๆ7,000ประมาณนี้ผ่อนได้นะครับ ก็ กำลังมองหารถแบบว่าไปใช้งานไป เริ่มต้นไปสร้างเครดิต แต่อยากได้ในเวทของ4ประตูเนี่ยมีเข้ามาแล้วนะครับ นี่ครับผมน็อตฝากระโปรงน็อตแก้มนะครับยังอยู่เหมือนเดิมนะคานงคาหน้าอยู่เหมือนเดิมครับ ท่อเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ พอไปถึงด้านนี้ครับผมแผ่นเพจอยู่เหมือนเดิมนะครับ ระบบน้ำมันระบบอีจางต่างก็คืออยู่เหมือนเดิมหมดเลย แล้วก็พวกท่อดวงไอดีพวกนี้ก็คือเรามีการรื้อออกมา ล้างให้เรียบร้อยนะครับ มีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนี่ครับ สิ่งถัดมาครับผมขาดไปไม่ได้เลยนะ กับล้อแม็ก ได้แม็กใหม่ยังใหม่จัดให้เลย1ชุดนะครับผมได้ ยังปี24นะครับ แต่ว่าของใหม่นะแม็กก็เป็นแม็กใหม่6รูนะครับ แต่ว่าของอีซูซุเนี่ยซุ้มล้อเขาเล็กไงเวลาใส่เข้าไปมันจะ ตุยๆหน่อยนะครับผม มาดูภายในด้านนี้กันสักนิดนึงนะครับ
สร้างอะไรพี่ผม
ได้ครับผม นี่ครับ
อ่า
เป็นไงครับ
สวยเดิมครับ ซูชู
ก็คือรถเนี่ย ดูได้ทุกซอกทุกมุมนะครับผมก็คือมีรับประกันอยู่แล้วนะครับว่าโครงสร้างเราต้องดีต้องปลอดภัยแชสซีของเราก็ต้องปลอดภัยไม่มีตัดต่อมาอย่างแน่นอนครับ อันนี้ครับผมแล้วก็มีเป็นผ้ายางปูพื้นนะแถมให้เลย4อัน
เบาะได้เป็นเบาะผ้าใช่ไหมพี่
เบาะจะเป็นเบาะผ้าแท้ๆมาจากโรงงานเลยนะครับผมก็มีการขัดล้างทำสปาให้ นะครับเพราะว่าเขาดูแลมาค่อนข้างดีมันไม่ได้ขาดไปอะไรก็เลยไม่ได้ไปทำให้ใหม่นะครับก็ตามนี้ได้เลยแล้วก็เดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึง นะครับลูกกระบะ All New All New ตัวนี้กับ All New โฉม20อ่ะเขาอาร์คกระบะมาไม่เหมือนกันนะครับบางทีแบบถ้าจะเปรียบเทียบต้องเปรียบเทียบให้ตรงรุ่น นะครับบางทีแบบเฮ้ยทำไมรุ่นนี้เขาอาร์คมาเยอะทำไมนี่มันเหลืออาร์คนิดเดียวกลัวแบบว่ารถมันอุบัติเหตุหรือเปล่าไม่ได้เป็นนะครับคือเขาอาร์คมาไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ด้านท้ายครับก็มีลูกกระบะแม็กไลเนอร์ให้นะแล้วก็พวกโลโก้ โครเมียมอะไรพวกนี้นะครับติดตั้งให้เรียบร้อย นี่ครับท่อเดิมๆช่วงล่างเดิมๆครับล้อยางอะไรมีให้ พ่นกันสนิมให้แล้วเรียบร้อยด้วย
เดิมศูนย์
นี่ ใช่ครับ แล้วก็มีอะไรอ่ะ อ๋อปลายเดี๋ยวเราโอนย้ายนะครับ
นี่ไม่ได้ใส่กล่องโหลดนะพี่
เนื้อถ่ายเนื้อทรงเดิมเลยนะครับ
ทรงเดิมมันสวยนะ
แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะปัญหาของอีซูซุส่วนมากก็คือกระบะมันชอบฉีก ทุกคันทุกรุ่นซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้าคันไหนที่ว่า ใช้นานๆไปแล้วมันไม่ยอมฉีกก็คือน่าจะได้ของปลอม อีซูซุแท้ๆคือบางทีแบบตำรอยตะเข็บตำรอยอาร์พวกนี้บางทีมันชอบฉีก ฉีกเองนะ ไม่ใช่ว่าไปบรรทุกหรือไปอะไรเลย หรือแบบบางทีแบบรถซิ่งๆอ่ะบางทีแบบมันออกเต้นๆสั้นๆมากๆอ่ะแล้วมันสะสมอ่ะบางทีออกแรงๆจังหวะนั้นก็กระบะก็ฉีกเลยก็มี นะครับ นี่ช่วงลงช่วงล่างสวยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวมาขึ้นฝั่งนี้กันนะครับ ก็คือในรุ่นคุ้มทุนนะครับ ก็ไม่ได้มีออปชั่นเยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ได้เป็นตัว S ด้วย เดี๋ยวมาสตาร์ทรถให้ดูกัน แต่รุ่นนี้เสียงเครื่องมันจะ คำรามคำรามกว่ารุ่น 2020 นะ
เลขไม้นะพี่
เนี่ยอัตราเร่งก็ดี
อ่ะอีกทีนึง
เนี่ย
ขุมพลัง 1.9 DDI Blue Power โฉมใหม่
นะ <laughs> คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ180,000นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผมเลขไมล์เยอะก็คือเยอะเลขไมล์น้อยแล้วขายตามน้อยนะครับ แต่ว่าจะเยอะจะน้อยนะครับ เรามีรับประกันให้เหมือนกัน ทุกคันนะครับผมแล้วก็มีถุงลมนิรภัยให้คู่หน้านะครับ ระบบแอร์จูนมือ เครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 นะครับ แล้วก็สำหรับในรุ่น S นะครับ คอนโซลกลางก็คือจะเป็นหลุมนะครับ แต่ว่าตรงนี้บางทีมันเปลี่ยนกันได้แต่ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนกัน นะครับ บางทีก็แค่ไปแปลงไฟหน้า แปลงหน้า เปลี่ยนไฟท้ายกันก็ประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะ อันนี้มีเกียร์บน มีเกียร์ล่าง มีสมุดคู่มือต่างๆนะครับ อยู่ในนี้เต็มเล่มนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวป้ายภาษีเนี่ยเดี๋ยวมีให้นะครับ ดูให้แล้วทุกจุด โอเค ชัดเจน แล้วก็ ฝ้าเพดาน มีรอยเจิมมาไหมข้างหลังอะไม่น่ามีนะ
ไม่มีเลย
ไม่น่ามีนะครับ อาจจะมีตำหนิบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ตามอายุการใช้งาน
แต่ไม่เยอะครับไม่น่าเกลียดด้วย
ไม่เยอะไม่เยอะใช่ครับ ถ้าไม่สังเกตก็ไม่ได้เห็นอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว กล้องมาแพนตรงนี้นิดนึงนะครับผม ก็จะได้สรุปให้ฟังกันนะครับ ก็จะได้เป็นพวกชุดกระจกไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับผม สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงครับได้ที่ KRsmartCar สำนักงานใหญ่ของเราอยู่เขตอำเภอเมือง นครปฐมนะครับ อยู่เส้นถนนมาลัยแมน ช่วงหลักกิโลเมตรที่ 14 ครับ อยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีครับผม เปิดให้บริการทุกวันนะครับ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยทีเดียวนะครับผมก็คันนี้นะครับ D-Max All New 1.9 ปี 18 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับผม 379,000 บาท ซื้อเงินสดครับ ไม่บวก VAT เพิ่ม ซื้อเงินผ่อนก็คือฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสนใจนะ เรามีส่วนลดเพิ่มเติม ให้อีกด้วยนะครับผ่อนเริ่มต้นก็ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาท 7,000 เท่านั้นเองนะครับ ก็สนใจครับผมโทรเข้ามาได้ที่ KRsmartCar ครับ หรือแอดไลน์มาได้ที่ @KRsmartCar ได้เลยครับผม ชื่นชอบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับ และในคลิปถัดไปครับ จะมีรถอะไรมาแนะนำก็ฝากติดตามไปด้วยครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ